คุณผู้ชมมาดูอีกคดีหนึ่งนะครับอันนี้น้องสาวเนี่ยมาร้องกับสื่อนะครับว่าพี่ชายของเธอเนี่ยมีอาชีพเป็นคนขับรถขนปูนนะครับโดนวัยรุ่นในพื้นที่เนี่ยทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็กังวลว่าคดีจะไม่คืบเพราะไปได้เบาะแสมาว่ามีคนพยายามจะยัดเงินให้กับเจ้าหน้าที่ครับ คลิปหลักฐานที่นางสาวเนี่ยนะครับนางสาวฐานิตาอายุ สามสิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นน้องสาวของนายวัลลภอายุ ห้าสิบ ปีเอามาร้องสื่อนะครับขอความเป็นธรรมว่าพี่ชายของเธอเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นเกือบสิบคนมารุมทำร้ายร่างกายช่วงสามทุ่มสิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาหน้าโรงงานผลิตปูนคอนกรีตสำเร็จรูปแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะครับเธอเล่าบอกว่าพี่ชายเนี่ยก็ขับรถส่งปูนนี่แหละคืนเกิดเหตุพี่ชายก็ขับรถไปส่งปูนให้กับลูกค้าบริเวณถนนหนองละลอกบ้านค่ายแล้วตอนกำลังจะเลี้ยวรถออกจากซอยเนี่ยก็มีจักรยานยนต์จอดรอเลี้ยวอยู่ตรงปากซอยเหมือนกันมีผู้ชายเป็นคนขี่ผู้หญิงซ้อนท้ายแล้วก็มีลูกน้อยมาด้วยครับพี่ชายเนี่ยได้กระพริบไฟเตือนและบีบแตรให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยหลบหน่อยเพราะกลัวว่าจะเลี้ยวตอนจะเลี้ยวรถรถปูนเนี่ยนะรถมันใหญ่อะนะ กลัวว่ารถโม้ปูนรถขนปูนเนี่ยจะไปเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์เข้าทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเกิดอุบัติเหตุปรากฏว่าฝ่ายนั้นเนี่ยไม่พอใจขี่รถตามมาหาเรื่องพี่ชายก็เลยบีบแตรไล่ไปปรากฏว่าจากนั้นเนี่ยฝั่งคู่กรณีพาพวกตามมาทำร้ายถึงโรงโม่ปูนเลยครับหน้าโรงงานผลิตปูนเลยตามคลิปที่ได้เห็นไปก่อนที่เพื่อนในบริษัทก็จะพาพี่ชายเนี่ยส่งโรงพยาบาลซึ่งอาการบาดเจ็บของพี่ชายตอนนี้ยังสาหัสกระดูกหลังเดาะปวดทรมานมากแล้วทราบมาว่าหลังเกิดเหตุมีพลเมืองดีส่งคลิปเสียงเป็นหลักฐานว่ากลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยพยายามจะขอเคลียร์คดีกับตำรวจนะ คือติดต่อตำรวจนายหนึ่งไปจ่ายเงินให้ สองหมื่น เกรงว่าจะไม่รับความเป็นธรรมครับ
เลือดจะข้างในสมองค่ะเพราะว่ามีอาการไข้แล้วก็ปวดหัวตลอด เพราะเหมือนหน้าพี่หนูผิดรูปไปเลยข้างหนึ่งตรงเนี้ย เหมือนง่ายๆว่าเหมือนเขาตีหนูไม่รู้นะว่าเขาตีด้วยของแข็งหรือเปล่าแต่ท้ายทอยทางขวาพี่หนูว่าแตกเย็บสามเข็ม แต่ซี่ซี่ซ้ายอ่ะบวมตาปิดตาเขียวอย่างตามในภาพอะค่ะ
แล้วตอนนี้ที่เราที่เราพูดจาโต้ตอบไปได้ไหม
เมื่อวานเนี่ยคุยโอเคแต่ตอนเนี้ยแบบเหมือนแก เบอร์
อ๋อ
ได้แต่โอยโอยปวดเหมือนกระดูกหลังอ่ะพอหมอมากดหลังแล้วแกก็โอยเหมือนหมอเขาก็เลยบอกว่าน่าจะกระดูกหลังหัก
ผู้สื่อข่าวนะครับพาน้องสาวของผู้บาดเจ็บมายังสภ.บ้านค่ายแล้วก็ได้มีโทรมีโอกาสโทรศัพท์สอบถามเรื่องคดีกับทางผู้กำกับสภ.บ้านค่ายนะครับท่านก็ยืนยันว่าไม่มีใครจะสามารถมา แทรกแซงหรือว่าใช้อิทธิพลในพื้นที่ที่ดูแลได้อย่างแน่นอนส่วนเรื่องคลิปเสียงที่อ้างตัวเป็นตำรวจช่วยช่วยเคลียร์คดีเนี่ยยืนยันว่าไม่ใช่ตำรวจนะไม่ใช่ตำรวจของสภ.บ้านค่ายแน่ๆแล้วก็ยังจะสั่งนะครับให้ชุดสายตรวจออกตรวจตราบริเวณบ้านของผู้เสียหายแล้วก็ที่ทำงานเพื่อให้มั่นใจเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวของคนเจ็บเองยังอยู่โรงพยาบาลนะครับนะแล้วก็ เอ่อเจ็บเยอะเลยเหมือนกันนะครับ คืออย่างที่บอกเสียงแตรของเราความหมายไม่เท่ากันจริง
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยบีบแตรเพราะว่ากลัวว่าจะไปเกี่ยวนะหรือว่ากลัวว่าจะชนกันเกี่ยวกันรถจะเสียหายได้รับบาดเจ็บหรืออะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ใจแหละใจต้องเย็นเย็นหน่อย
อืม อืม
ค่ะ
แปลเป็นอื่นนะคะแปล
ครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ